อ่าแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมเกมที่ผมเล่นในวันนี้นั่นแหละนะผมขออนุญาตมาพูดถึง Lucky Draw ตัวใหม่ก่อนนั่นเองนะครับผมก็คือเจ้าตัว Legend เอ็ม สิบสาม นั่นเองนะครับผมเป็น Legend ที่ อ๋อ สวยงาม สวยงามมากๆนะผมพูดได้เลยว่าสวยงามมากมันมีให้กดดูแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยว นี่นะฮะ แล้วก็เนี่ยดูได้เลยว่าคุณจะปรับแต่งยังไงอะไรยังไงผมก็เล่นไม่เป็นหรอก <laughs> แค่เข้ามาดูศูนย์เล็งนะครับผมก็สำหรับใครนะที่ชอบตัว เอ็ม สิบสาม อยู่แล้วนะฮะก็ลองเล่นมันได้นะครับเอ้ยลองซื้อลองสุ่มมันได้นะเผื่อฟุกเผื่อฟุกนะฮะหรือว่าให้แน่เลยก็เหมาเลยนะครับก็นี่ดูตัวละครโคตรชื่อตัวละครสวยมากตัวละครโคตรสวยนะครับแล้วก็มีมีดมีรถนะครับแล้วก็อ่ารถก็สวยนะมีท่าเต้นนะครับแล้วก็ปืน นะฮะก็จะประมาณนี้ละกันเดี๋ยวผมไปให้ดู Lucky Draw อีกสักตัวหนึ่งนะครับที่แบบกลับมาใหม่นะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
One hour later.
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ใน Lucky Draw อีกตัวหนึ่งก็คือที่เพิ่งกลับมานะครับก็คือเจ้าตัว cbr4 นั่นเองนะครับวันนี้นะผมจะมาสุ่มให้ดูด้วยเมื่อก่อนผมเคยสุ่มไปแล้วสองอันนะครับแต่ว่าผมจะมาสุ่มให้ดูนะผมอยากได้ cbr4 มากผมชอบนะครับผมชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับเล่นใน เอ็ม พี มันสนุกมากเลยนะครับ แม่ มันต้องจัดปะโอ้โหดูดิ แต่ละอย่างนี่คือสวยๆทั้งนั้นเลยโอ้โหขวานโคตรเท่เขาเจ๋งเขาเจ๋งโอ้โหดูระเบิดควันนะครับผม สวยมากๆเลยนะสำหรับระเบิดควันตัวนี้นะฮะเวลาปามันก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับอันนี้ฮอโหดูดิโอ้นี่ ตัวไฮไลท์อีกตัวหนึ่งครับ เอ เค ที่กล้องนะครับ กล้องมันแบบว่าไม่เหมือนเดิมนะครับเป็นกล้องแบบพิเศษนะครับ โอ้โห ดูสิครับ โอ้โหดูท่าเต้นมาสิครับนี่ปล่อยตดปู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  โอ้ สวยมากเลย ตัวละครก็เท่นะผมชอบตัวนี้เหมือนกันครับมันอยู่ในโทนดำๆนะครับแบบโทนมืดๆเล่นได้ดีโอเค แล้วก็ปืนไฮไลท์เลยโอ้โหดู เย้เย่นี่คือความสวยของมันสินะ ไม่นะ ทำไมมันสวยอะไรขนาดนี้ ทุกคนดูสิครับนี่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วโอ้โหโอ้โหเสียเงิน แม่เจ้าโอ้โหโคตรเท่นะครับผมสุ่มเลยแล้วกันเอาเฮ้ย ไม่เอาผมจะแบบลุ้นๆไงข้ามอนิเมะไม่เอานะครับ สองร้อยสี่สิบ ซี พี ไป ยังไงออกปฮอฮอมาทำไมฮอ <laughs> เอาปืนหรือไม่ก็ตัวละครนะเข้าใจ เออตัวละครหรือไม่ก็ปืนสี่ร้อย ซี พี ครับจัดไป ยังไงดียังไงดีโกเธอ What the โอ้ โอเคต่อเลยหกร้อยสี่สิบนะครับ โอ้ยเมื่อกี้แม่งไปกระติกตรงปืนกูก็หลงดีใจได้ขวานโอเคพันสองร้อยหูแรงแล้วราคาเริ่มแรงแล้วยังโอ้ อย่างน้อยขอ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ดได้ปะล่ะ แม่งไม่ได้เลย เหลือสามอันนะครับตัวละครแล้วก็ปืนแล้วก็ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ที่ผมอยากได้ทั้งสามอันเลย <laughs> กูจะบ้ากูจะบ้าตายแต่ผมพูดได้เลยว่า มันไม่จบแค่นี้หรอกนะเอาไว้รอดูในวันข้างหน้าโอเคเดี๋ยววันนี้เข้าไปรับชมเกมที่ผมเล่นกันก่อนเลยว่ามันจะมันสักแค่ไหนนะครับผม
One hour later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียบแล้วนะฮะโอ้โหก็ล่มสวยๆนะครับ โอ้โหโอ้โหมีคนโอ้มีคนลงด้วยขอเก็บปืนก่อนละกันนะครับผมปืนที่ผมจะเล่นในวันนี้ทุกคนก็คงรู้กันแล้วนะในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปนั่นเองแต่ว่าวินาทีนี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ผมพูดได้เลยว่าผมจะไม่รู้ชื่อปืน <laughs> แต่ตอนตัดคลิปแล้วก็ทำปกคงไปหาชื่อปืนนะแต่ผมผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร L ขีดอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> นะแต่ตอนตัดคงรู้นะฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้นะฮะขอเก็บปืนเก็บอะไรก่อนละกัน นะฮะตอนนี้โหเกลือมากเลยไม่มีของดีๆใช้เลยผมเล่นลูกซองไม่เป็น โอเค เดี๋ยวเก็บของเก็บอะไรก่อนนะเอ้ยโอ้โหเบอร์สี่ตายนี่ไงผมเห็นนะครับตาวิเศษเห็นนะก่อแตกยังไงครับไม่รอด พี่บอกเลยน้องว่ายังไงก็ไม่รอดเอ้ย มาจ้ามาแล้วลูกจ้ามีของไหมเนี่ยหรือว่ามันน่าจะมาแบบเหมือนหนีตีนมานะ <laughs> โอ้น่าสงสารจริงเพื่อนเอ้ยไม่มีของเนาะโอเค เหมือนว่าตอนนี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่น่าจะเละเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เพื่อนผมอีกคนนึงนะครับกำลังโดนส้นตีนยำอยู่แต่ผมจะมาช่วยสองคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เออโอเค โอเคครับ มีคนหรือเปล่าเดี๋ยวนะผมต้องใจเย็นก่อนนะเออ ข้างในเออโอ้สองคนพี่เห็นนะครับน้องแต่ว่าไปเลยละกันไปเลยละกันแถวนี้คงไม่มีคนนะครับ โอเคเก็บเก็บแท็กก่อนโอเคสองแท็กเลยตายแล้วไกลกันเชียร์ โอเคจ้ะ โอ้ปั๊มโอ้เดี๋ยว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 โอ้ยอย่าไม่ตี โอ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยโอ้ยดีมันไม่ยิงผมมันไม่ยิงผมถ้ามันยิงผมเมื่อกี้นะผมตายนะครับ โอ้ขอบคุณมากเพื่อน <laughs> โอ้มายิงฉันขอบคุณมาก นะครับผมใครที่สนใจนะครับบอกแล้วนะเข้าแคนผมเออเพื่อน เข้าแคนผมเนี่ยเล่นกับผมได้ฟรีๆนะครับอย่างเช่นน้องเบอร์สี่คนนี้ก็ได้เข้ามาร่วมคลิปแล้วก็ร่วมเล่นเกมกับผมนั่นเองนะครับผมเอ้ยข้างหน้าชิบหายแล้วไม่เห็นโอ้ขอซิกแซกซ้ายขวามาดิครับบวกมาละเลือดเหลือแค่นี้พี่ก็เอาอะน้องพี่จะ เลือดเหลือสอง แต่มันต้องวัดใจไง โอ้โหผมวัดเลยเมื่อกี้ดีนะยิงหัวเขานะครับผมวัดเลยเพราะว่าเพื่อนตายหาหมดแล้ว <laughs> แพ้ก็คือแพ้นะครับโอเค แล้วผมไม่มีเกาะด้วยไงผมจะไปช่วยเพื่อนยังไงวะหน้าเพื่อนเบอร์สองอ่ะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตขออนุญาตเลย นะฮะหาหาหาโอ้โอ้ยได้ยิน ขอให้เป็นบอทเธออย่างโอ้โหสุดยอด ได้เป็นบอทจริงๆด้วย <laughs> ขอเกาะหน่อยบอทจ้า นะฮะ มีโอ้โหของฟู ของฟูโอเค เดี๋ยวผมปั๊มเกาะก่อนเลย โอเคนะตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปช่วยเพื่อนเบอร์สองนั่นเองนะครับผม ผมว่าอ๋อศัตรูเขาน่าจะไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เขาไม่น่าจะอยู่แล้วนะ เอ้ยสลิงไม่ติดเอ้ยเสียง เสียงเอ้ยนั่นไงโอ้ยโอ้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 มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหโดนยิงไปเม็ดเดียวมึงรีไวท์กลับเลยเหรอ <laughs> เพิ่งโดนยิงไปเม็ดเดียวเองนะ โอเค โอ้โห มาดิครับเองจะเองจะบวกกับพี่นอกวงก็มาครับผมก็มาพี่ไม่เคยกลัวเนาะเอ้ยโหสองคนด้วยก็มาดิพี่เปิดก่อนได้ปูดเกิดก่อนได้ปูดมาดิก็มาดิมาไอ้นี่วิ่งวิ่งงงงวิ่งงงงงก็ก่อแตกแตกไปดิ โอเคเพื่อนมันเหลือคนนึงครับแน่จริงก็ชุบเพื่อนดิแน่จริงเองก็ชุบเพื่อนเองซิแต่ชุบมาก็ตายวงอยู่ดีโอเคโอ้ยโอ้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  โอเคครับเขาคนนี้น่าจะช่ำชองหูเขาหิวผมมากเลยเขาพยายามทุกวิถีทางที่จะยิงผมแต่ผมขอชาร์จเลย แม่งเอ้ยรีไวท์หนีไม่เป็นไรนะครับคนนี้เขาใจร้อนมากเลยนะเขาเล่นโลกมากเลยนะครับเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโลก <laughs> โลกอีกแล้วมึงเห็นนะ โอ้นี่เอ้ยอยู่ไหนวะ นี่ไงล่ะลูกจ๋านี่ไงครับอย่าโลกก็จะ โอ้โห เขาโลกสองรอบสามรอบแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนผมเก็บเพื่อนไม่ทัน ผมเก็บเพื่อน ไม่ทัน เออไม่เป็นไรนะเพื่อนหนึ่งคนเสียสละ นะเพื่อแลกกับไปสองคนนั้นก็โอเคอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวหมูขออนุญาตขับรถเข้าวงก่อนเลยละกันนะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหวงโคตรแรงไม่แรงหรอกรถทีละหนึ่ง โอเคตอนนี้ก็ขับเข้ามาในวงในวงไม่ตายหรอกโอ้โหเหลือเหลือสิบเอ็ดเกาะไม่มีนะฮะขออนุญาตปั๊มเกาะอะไรสักนิดหนึ่งก่อนละกันโอ้โห บอกเลยว่า จุกๆอ่ะวันเนี้ยโอ้โหผม โอเคตอนนี้ผมก็ได้ปั๊มเกาะขอเกาะเพื่อนไปที่เรียบร้อยแล้วผมว่าผมจะไปต่อผมขออนุญาตทิ้งสองคนนี้นะครับเพราะว่าผมจะไปตามหาพระคัมภีร์ <laughs> ไปแล้วจ้าเพราะว่าถ้าผมรับคนใดคนหนึ่งมาคนหนึ่งก็ต้องถูกทิ้งถูกต้องไหมผมก็เลยเลือกที่จะทิ้งสองคนแม่งเลย <laughs> โอเค ผมขอเอากล่อง airdrop ก่อนนี่ครับปืน L อะไรสักอย่างผมก็ไม่ได้อ่านลืม <laughs> ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าพกใหม่ละกันอืม นะฮะแต่เพื่อนๆคงรู้ชื่ออยู่แล้วนะเลื่อนแค่ชื่อคลิปก็เจอแล้วแต่ผมไม่รู้ <laughs> โอเค เติมเกาะก่อนโอ้โหลงรถเมื่อกี้แรงจัดเลยรถแรงกระแทกจากหิมะ โอเคนะครับ ข้างหน้ามีฮออยู่นะครับ น่าจะเก็บ airdrop อยู่ ซึ่ง airdrop อืมทำไงดี งั้นปาระบูดไปก่อนแล้วกันหนึ่งลูกเซิร์ฟเซิร์ฟสวยๆไปลงหัวดิ ตุ้มอุ้ยโดนนั้นอ่ะ โดนนะแต่เกาะไม่แตกนะโดนตักๆนะครับผมงัดฮอเลยมีคนอยู่ใกล้ฮอแล้วไหมโอ้ยก็แตกนะก็แตกนะหนุ่มน้อยยังไงครับ ผมว่าผมชาร์จเลยดีกว่าพวกเขาน่าจะแบบ อ่าไม่ทันตั้งตัวนะครับแล้วผมไม่มี skill อัปเกรดด้วยดิชิบหายแล้วเขาจะได้ยินเสียงตีนผมไหมแต่ตอนนี้ผม ขอหาก่อนเลยแล้วกันมาไหมจ๊ะอุ้ยไม่มีว่ะผมขอเอาโอเดนก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เพื่อปกป้องชีวิตตัวเองนะครับโอ้เรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมเบอร์หนึ่ง ลงไปนอนกิ้งอีกแล้วนะฮะไม่เป็นไร อันนี้ผมอยู่คนเดียวด้วยนะครับ อุตส่าห์ทิ้งให้เขาอยู่สองคนแล้วนะ <laughs> โอเคนี่ clan ผมทั้งหมดเลยนะสี่คนที่เล่นด้วยกันเนี่ยรวมถึงผมด้วยนะก็คือ clan เดียวกันหมดเลยนะครับใครอยากเล่นกับผมแบบนี้นะฮะเข้า clan มาชวนได้เสมอนะครับแต่ถ้าผมกดกดปฏิเสธไปแล้วอ่ะกรุณาอย่าชวนต่อนะเพราะผมทำคลิปอยู่ <laughs> นะถ้าถ้าได้เล่นก็คือผมกดได้เลยนะครับ โอเคมาดีครับ มาดีครับอย่างนี้ยังไงครับรอดไหมเอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหเกาะไม่แตกด้วยโอ้โหพกกูพกกูโคตรเบาเลยแต่ขอดูระยะใกล้ๆหน่อยละกังมันเติมเกาะอยู่นะครับวิ่งวิ่งวนเป็นหนังอินเดียไม่รอดหรอกไอ้หนูเข้าใจอะ โอ้ว่าผมเล่นคลาสนินจาด้วยเสียงมันเลยค่อนข้างเบากว่าปกตินะครับต่อต่อให้ไม่อัปเกรดมันก็จะค่อนข้างเบาอยู่แล้วนะครับ โอเคเอ้ยผมเห็นนะว่ามีคนอยู่ข้างหน้านะครับ เอ้ยโอ้โหผมนึกว่าเขาไม่เห็นผมชิบหายแล้ว เลือกกูไม่มี ผมเหมือนผมโอ้โห โอ้โอ้โอ้หิวหิวโอ้หิวหิวก็มาดิแม็กสิบบอกนี่ไง โอ้โหแม็กสิบโดนพกยิงอ่ะ โดนพกยิงหัวแตกหัวแตนไปเลย <laughs> ผมบอกได้เลยนะครับใครที่อยากจะเล่นพกนี้นะ เล่นเถอะครับพกแม่งดีพอๆกับแม็กสิบเลยนะครับผมผมพูดได้เลยแม่งแรงมากๆด้วย โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปเอารถก่อนนะครับ โอเค โอ้โหตอนนี้ เบอร์หนึ่งก็ใกล้จะขิดแล้วครับผมแท็กใกล้จะหมดแล้วผมว่าผมรีบไปก่อนดีกว่า มาดิครับขับรถเบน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 ขับรถมาแล้วเบนเบนกูเป็นหลังกูเนี่ย <laughs> โอเค เข้าวงก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคฮะ โอ้โหโคตรไกล ตอนนี้นะครับแท็กใกล้จะหมดแล้วผมทันหรือเปล่ายังไงจะ ขอโทษทีครับ เก็บแท็กไม่ทันครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะเหลือผมก็เบอร์สี่น้องเบอร์สี่นะผมไม่รู้ชื่อน้องเขาด้วยนะครับ เห็นเขาขอเล่นเข้ามาผมก็เลยให้เล่นนะผมบอกแล้วนะผมไม่ยิงนะครับผมใครที่อยากที่จะเล่นกับผมเนี่ยเข้าแคนมาเลยนะเห็นไหมมันจะเป็นต้องเก่งครับผม โอเค อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ ขอพี่ชิมนะอุ้ยก่อแตกอะนะโอ้โหโคตรแรงเลยระยะเนี้ยผมพูดเลยว่าแรงจัดประหยัดจริง โอ้โหนี่พกเหรอเนี่ย เฮ้ยถามจริงนี่มันพกเลย โอ้มันแรงมากนะครับมันเล่นง่ายกว่า Mac สิบด้วยเอาจริงเพราะว่า Mac สิบมันลั่นไวกว่านี้มัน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 เลยแบบหมดแม็กไวไงอันนี้มันหมดแม็กช้ากว่า <laughs> นะครับ อุ้ยข้างในข้างในมีคนลงใหม่ข้างในมีคนลงใหม่เออกำลังไปแล้วนี่ไงมาดิครับอุ้ย เติมเกาะด้วยอุ้ยผมจะเลอว่ะ <laughs> โอ้โหทุเรศเลยเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมจะเลอไม่เป็นไรช่างมันเราจะขอลูดหน้าหน่อยแล้วกันเองลงมาข้างล่างอย่างนี้ เชื่อมันแรงมาก มันแรงโคตรโคตรอะครับผม มันแรงโคตรโคตรโอ้โห ปาตังก้าปาตังกี้จริงๆเลย โอเคนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหโคตรเยอะกูว่าแล้วกูได้ยินเสียงอะไรอยู่ไกลๆเยอะชิป โอเคเดี๋ยวเดินผมเดินแอบแอบก่อนนะฮะเราเป็นนินจาเงียบเสียงแต่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะเดินตามพี่ <laughs> เพราะว่าพี่เป็นนินจามันต้องเงียบสิน้องเดินตามอย่างนี้เดี๋ยวมันรู้เอานี่ไงกูว่าแล้วพูดจะไม่ทันขาดคำมันรู้จริงๆด้วยว่าอยู่ตรงนี้ชิปหายแล้วไงผมว่าผมจะไป stealth ข้างบนต้องหน่อยนะครับ โอเค ยังไงครับผมโอ้โหผมขอสลิงออกก่อนเลยกัน ยังไงครับโอ้โหมันรู้ตำแหน่งจนได้หนีก่อนไม่นะ เออ เบื่อ โอ้ตายตาย <laughs> โอ้ยปวดหัว โอ้โหเอาจริงป่ะถ้าเมื่อกี้น้องเขาไม่เดินตามผมนะหรือว่าแยกกันนะเขาปั๊มเป็ดขึ้นไปนะ ผมว่าผมไม่โดนว่ะเพราะว่าศัตรูอ่ะมันได้ยินเสียงเท้าน้องถ้าสังเกตนะครับเมื่อกี้ ที่ศัตรูมันโดดลงมาชาร์จอ่ะมันโดดลงมาชาร์จตัวน้องเบอร์สี่นะครับไม่ได้โดดลงมาชาร์จผมซึ่ง เขาเดินตามผมไงมันก็ต้องเห็นผมด้วยแล้วทีนี้ศัตรูมันก็โถมโถมโถมมานึกออกปะโอ้โหแล้วเขาเป็นปั๊มเป็ดแต่เขาไม่กด skill ปั๊มเป็ดอะน้องโอ้ เอ้าไม่เป็นไรถือว่าสนุกสนุกกันไปนะครับผมผมไม่ซีเรียสนะน้องถ้าได้ดูคลิปก็อย่าอะไรนะครับผมพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะแค่สนุกสนุกนั่นเองนะเอาไปปรับปรุงเอาไปปรับใช้ได้นะครับคือ เล่นคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาไปปรับใช้ได้ดูสถานการณ์อะไรอย่างงี้นะครับผมก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายแล้วนะ จุ๊บจุ๊บ